สวัสดีค่ะคุณผู้ชมฟาร์มโชคชัย Channel นะคะตอนนี้นะคะมินดี้ยังพาคุณผู้ชมมาอยู่ในสำนักงานใหญ่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตของเรานะคะซึ่ง เมื่อสักครู่คุณผู้ชมก็เห็นแล้วว่ามีแตงโมเกิดขึ้นนะคะนอกเหนือจากแปลงผักที่มินดี้นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะคะซึ่งเกิดจากหลังเหตุการณ์มหาอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะเรามีข้อสังเกตว่า ต้นไม้นะคะก็เกิดขึ้นมาใหม่นะคะและหลังจากนั้นผลผลผลิตที่ที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยก็เป็น ผลิตผลที่มีเขาเรียกได้ว่าแบบมีคุณภาพมากนะคะเนื่องจากดินมันอุดมสมบูรณ์มากเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมตรงนี้นะคะเดี๋ยวมินดี้จะพาคุณผู้ชมไปดูว่ามีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนอกจากแตงโมเนี่ยมันยังมีอย่างอื่นอีกไหมนะคะเมื่อสักครู่เห็นแตงโมแล้วนะคะแล้วก็ยังมีดอกไม้ด้านนี้ด้วยนะคะนี่นะคะแล้วเดี๋ยวตามมาดูกันค่ะ ด้านนี้เลยค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะถ้าไม่อินไซต์จริงๆเนี่ยไม่พามาดูเลยนะคะ นี่ค่ะด้านนี้ก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของแตงโมนะคะนี่ค่ะลูกถัดมานะคะจะเห็นได้ว่า ขนาดก็กำลังเท่าฝ่ามือแล้วนะคะ แล้วถัดมานิดนึงนะคะขอหาก่อน นี่ค่ะด้านนี้เลยค่ะ นี่อีกสองลูกนะคะ เห็นไหมคะเทียบกับฝ่ามือ แล้วก็ด้านนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ มีอีกต้นหนึ่งค่ะตื่นตาตื่นใจมากนั่นก็คือกล้องแพนไปด้านนู้นเลยค่ะ มะเขือเทศนั่นเองซึ่งน่าจะเป็นพันธุ์สีดานะคะเต็มต้นเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมเกิดมาจากหลังเหตุการณ์น้ำท่วมนั่นเองมินดี้ก็เห็นนะคะข้อสังเกตว่าเอ๊ะถ้าบ้านคุณผู้ชมเนี่ยค่ะบริเวณหน้าบ้านมีพื้นที่แล้วก็เกิดขึ้นภายหลังเหตุการณ์น้ำท่วมนะคะคุณผู้ชมลองหาเมล็ดพันธุ์นะคะมาปลูกดูนะคะเผื่อจะได้ผลผลิตออกมาเนี่ยมากมายขนาดนี้คิดซะว่าเป็นกิจกรรมนะคะทำให้เรารู้สึกสดชื่นหลังเหตุการณ์มหาอุทกภัยน้ำท่วมนะคะยังไงนะคะถ้ามีรูปดีๆมาแชร์กันอีกนะคะเดี๋ยวมินดี้จะนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ